แล้วเซลล์เม็ดเลือดแดงนี่อยู่ได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ เซลล์ที่เกิด แทนเซลล์ที่ตายต้องมีเหมือนมีคุณสมบัติเหมือนเซลล์ที่ ตายทุกประการ ต้องเหมือนเหมือนทุกประการเลยนะครับ นักชีววิทยาพบว่าร่างกายเราจะได้เซลล์ใหม่ทั้งร่างกาย ใช้เวลา สองจุดห้า ปี และกระบวนการอย่างนี้ครับเกิดได้ห้าสิบรอบ หมายความว่าถ้าเราไม่ทำอะไรฝืนธรรมชาติ มนุษย์ก็ควรจะมีอายุอยู่ได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี นะครับ การที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอภูมิต้านทานจะไม่สามารถทำลายเซลล์ผ่าเราเหล่านี้นะครับ ระบบภูมิต้านทานอ่อนแอเกิดจากสารพิษ นะเกิดจากสารพิษ สารพิษนี่ไม่ใช่ยาพิษนะครับ สารพิษเป็นสารเป็นของพิษที่เข้าไปในร่างกายแล้วแสดง ความความไม่ดีของมันนะนะ ถ้ามาจากภายนอกสารพิษพวกนี้ก็มาจากอากาศมาจากน้ำ มาจากอาหารแล้วตรงๆก็มาจากเหล้าหรือบุหรี่ ทีนี้สารพิษที่มันเกิดขึ้นภายในร่างกายอันนี้ร่างกายทำเอง นอนดึกมีความเครียด สารสารพิษที่สะสมอยู่ในลำไส้ใหญ่เนื่องจากท้องผูก นะครับ การสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงเป็นวิธีป้องกันและรักษาโรคแห่งความเสื่อม นะ นี่แหละเราจะทำให้สร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง และป้องกันโรคแห่งความเสื่อมของเราก็ใช้ว่า ใช้แนวทางของเจ็ดเก้าอมานะแนวทางเจ็ดเก้าอประกาศด้วยประกอบด้วยหนึ่งอที่หนึ่งคืออิทธิบาทสี่ คือความตั้งใจที่จะเอาชนะมะเร็ง มีความภาคเพียรสู้ไม่ถอย และใส่ใจใคร่ครวญตรวจสอบอยู่เสมอ ก็มาสรุปว่าอิทธิบาทสี่ก็คือความมุ่งมั่นภาคเพียร ฝักใฝ่ใคร่ครวญ นะครับ มุ่งมั่นที่จะเอาชนะ ขยันสู้ไม่ถอยนะครับ ก็ พยายามหาวิธีที่จะรักษามะเร็ง แล้วก็ครวญใคร่ครวญหาวิธีที่ดีที่สุด อที่สองคืออารมณ์ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดี แล้วก็ฝึกจนมีสมาธิ เราเรียกว่าสมาธิแก่กล้านะครับ อาหารก็รับประทานอาหารผักผลไม้ถั่วเปลือกแข็งรวมทั้งข้าวกล้อง ออกกำลังออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยวันละยี่สิบนาที นะ อที่ห้าเอนกายก็คือการพักผ่อน นะครับนอนให้พอแล้วให้ถูกต้องด้วย นอนคือหลังอาหารกลางวันให้นอนสัก สิบถึงยี่สิบ นาที ก็จะเหมาะสำหรับเรามากแล้วก็ทุกผู้ทุกนาม ควรจะนอนหลับตอนสี่ทุ่มเป็นต้นไป นะครับ ช่วงสี่ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายจะหลั่งสารฮอร์โมนพวกโกรทฮอร์โมน ออกมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้ว ก็เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย แต่ถ้าเรายังไม่นอนโกรทฮอร์โมนมันก็ไม่หลั่ง การขาดโกรทฮอร์โมนนานๆร่างกายก็จะสึกหรอ ผิวหนังก็จะเหี่ยวย่นก็คือแก่เร็วแหละครับว่างั้นนะครับอที่หกอากาศคืออยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์และหายใจให้เป็นอที่เจ็ดเอาพิษออกจากร่างกาย ก็ต้องทำตั้งแต่เอาเหงื่อออกการสวนล้างพิษลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ แต่อย่างไรก็ตามต้องระวังอย่าให้ท้องผูก วิธี วิธีป้องกันไม่ให้ท้องผูกก็คือรับประทานอาหาร ที่เป็นผักเยอะๆนะครับ ปัจจุบันนี้มะเร็งถือว่าเป็นโรคร้ายไม่มี ไม่มีทางหายนี่คือแผนปัจจุบัน แนวทางรักษามะเร็งตาม วิธีของแพทย์กระแสหลัก ก็ใช้การผ่าตัดฉายแสงเคโมเทอราปี นะครับถ้าหมอแผนปัจจุบันใช้วิธีอย่างอื่นต่างจากวิธีนี้พวกหมอด้วยกันก็เรียกว่าเป็นหมอแควกก็แปลว่าหมอเถื่อนนั่นเอง นะครับ ทีนี้ อันที่สอง การตรวจหมอแผนปัจจุบันจะอาศัยเครื่องมือทางแลบ ตรวจเลือด เครื่องมือสแกนเครื่องมือเอ็กซเรย์นะครับ ทีนี้ เจ้ามะเร็งที่ปัจจุบันถือว่าไม่มีทางรักษาหายเนี่ย นะ ก็มีอาหาร นะครับแนวทางรักษาก็คือผ่าตัดฉายแสง ถ้าหาก แพทย์แผนปัจจุบันเขาถือว่าอาหารไม่ต้องจำกัดคือไม่มีอาหารอะไรที่ เกี่ยวข้องกับมะเร็งที่ทำให้เป็นมะเร็งดีมากขึ้นหรือน้อยลง การตรวจพบและการรักษาแต่เนิ่นๆมีโอกาสหายสูงนี่คือแผนปัจจุบันนะครับ ถ้าอยู่เกินห้าปีถือว่าการรักษาได้ผล ตกลงแผนปัจจุบันเขาก็ถืออย่างนี้ครับ การผ่าตัดใช้การผ่าตัดฉายแสงเคโมหรือใช้วิธี ถ้าใครใช้นอกวิธีนี้เรียกว่าหมอเถื่อน การตรวจอาศัยเครื่องมือทางแลบตรวจเลือด ทางสแกนทางเอ็กซเรย์ แล้วก็ชนิดของอาหารไม่เกี่ยว หมอแผนปัจจุบันถือว่าอาหารไม่เกี่ยวกับมะเร็ง ก็คือบอกให้กินเยอะๆเขาไว้ให้มีโปรตีนสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็คิดว่าการตรวจพบมะเร็งตั้งแต่แรกๆ จะโอกาสรักษาให้หายสูงมาก ถ้าอยู่เกินห้าปีก็ถือว่าการรักษาได้ผล ทีนี้เราก็มาถึงเรื่องนี้ครับ หมอเสียชีวิตด้วยโรคอะไรมากที่สุด ปัจจุบันนี้หมอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าหมอรู้ว่าวิธีรักษาแผนปัจจุบันยังไม่สามารถกำจัด มะเร็งในระยะท้ายๆได้ แต่ขนาดรู้นะครับว่าเป็นมะเร็งแล้วระยะท้ายๆรักษาไม่ได้ หมอก็ยังไม่ศรัทธาจะรักษาด้วยวิธีของแพทย์ทางเลือก เพราะว่ามันไม่มีสอนอยู่ในโรงเรียนแพทย์ หมอก็เลยสรุปว่าการรักษาของแพทย์ทางเลือกไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ซึ่งหมอไม่เอา นะครับ เราก็มาเข้า Body Mind Spirit อันนี้คือ เข้าแพทย์แผนไทยหรือแผนปัจจุบันเขาละ อันแรกคือ Body ก็เป็นร่างกายตัวเราเนี่ยครับที่เดินไปเดินมาได้เนี่ย แต่ว่าให้รู้ว่า Body ร่างกายจะแข็งแรงด้วยอาหาร มีอาหารต้องมีการออกกำลังกาย แล้วเอนกายนอนพักผ่อนในอากาศบริสุทธิ์ ขณะเดียวกันก็ต้องเอาพิษออกจากร่างกายด้วย อันนี้คือ body mind ก็จิตใจ จิตใจเจริญด้วยอิทธิบาทสี่ อารมณ์ที่แจ่มใส มีความคิดในเชิงบวกมองโลกในแง่ดี ใน mind นะครับ สปิริตคือวิญญาณ ธาตุรู้ของเซลล์ต่างๆคือเจ้าเซลล์ต่างๆมารู้ว่ามันจะไปเกิดเป็นอะไรต่อนะ การเสริมสร้างภูมิต้านทาน จากอวัยวะต่างๆเรียกว่าสเต็มเซลล์นะ การเจริญเติบโตของมะเร็ง การหยุดการเจริญเติบโตของมะเร็งหยุดยังไง อันที่หนึ่ง หยุดอาหารที่มะเร็งใช้ในการเจริญเติบโต ก็คือเลิกรับประทานอาหารโปรตีน เช่นเนื้อสัตว์เนื้อปลา เห็ดถั่วต่างๆไขมันจากสัตว์ ไขมันจากพืชน้ำตาลของหวานเกลือปลาน้ำปลาซีอิ๊ว และซอสปรุงรสอาอาหารหมักดอง นะครับ ต้องหยุดอาหารที่ ทำให้มะเร็งโตนะ เนื้อเห็ดถั่วไขมันจากพืชน้ำตาลของหวาน เกลือน้ำปลาซีอิ๊ว อันที่สองเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายโดยทฤษฎีเจ็ดเก้าอนี่คือวิธีการหยุดความเจริญโตของมะเร็งนะครับ หยุดการขยายตัวของมะเร็งโดยใช้เอนไซม์โปรตีเอส ที่เป็นมะเร็งย่อยสลายเซลล์เพื่อให้ เพื่อมันจะได้เจริญเติบโตแทนนะ หยุดเอนไซม์อะมิโนเปปติเดสที่มะเร็งใช้สลาย สารประกอบโปรตีนของเซลล์ หยุดเอนไซม์ไฮยาลูโรลิเดส ที่เป็นเซลล์มะเร็งที่สร้างขึ้นมาทำลาย เอนไซม์ไกลโคกูโม ไกลโคอะมิโนไกลแคน เป็นเอนไซม์ที่ทำให้ร่างกายยึดเซลล์ให้เกี่ยวข้องกันอยู่ นะครับ การรับประทานอาหาร สับปะรดให้ระวังเพราะสับปะรดมีไฮยาลูโรลิเดสเป็นอย่างมาก เสร็จแล้วเราก็มาถึงวิธีดูแลเรา การออกกำลังกายให้เหงื่อออกวันละยี่สิบนาทีเป็นเรื่องที่น่าทำมาก ควรออกกำลังกายกลางออกกำลังกายกลางแดดที่ยังไม่ร้อน เพื่อให้ร่างกายสร้างวิตามินดี และการ ออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยกันขับล้างล้างสารพิษที่อยู่ในเนื้อเยื่อ ชั้นในและชั้นกลางออกไป หก แช่น้ำร้อน หรือการแช่น้ำร้อนจาก แช่น้ำร้อนหรือใช้น้ำร้อน จากฝักบัวราดตัวเจ็ดนาที สลับกับน้ำเย็นสองนาทีเพื่อขับล้างสารพิษที่อยู่ในเนื้อเยื่อชั้นใน และชั้นกลาง ให้ละลายออกมากับน้ำร้อน และความร้อน จะช่วยให้เลือดเวียนไหลดี เพิ่มความแข็งแรง ให้ลิมโฟไซต์ เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายทำให้ร่างกายสามารถทำเซลล์มะเร็งได้มากขึ้นเอาอีกทีนะครับ การแช่น้ำร้อนน้ำร้อน จาก คือถ้าไม่มีเครื่องไม่มีถัง อ่างแช่ ก็ใช้น้ำร้อนจากฝักบัวนะครับลดตัวเจ็ดนาทีสลับกับน้ำเย็นสองนาที การนี้ก็จะช่วย ช่วยได้พอสมควรละนะครับก็ทำอย่างนี้ครับ การสร้างภูมิต้านทานให้แก่ชีวิตต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็ง นะครับ การสร้างจิตใจให้เข้มแข็งต้องมีอารมณ์ดีไม่เครียด คิดในทางบวกไม่ให้ร่างกายสร้างสารทุกข์มากเกินไป คนไม่กินเนื้อสัตว์เพราะไม่อยากกินสัตว์ สารทุกข์ที่สัตว์ปล่อยออกมาตอนที่เขาเอามันไปฆ่า แต่กลับลืมควบคุม อ่า <coughs> คือเอาเอาใหม่นะครับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ เพราะไม่อยากปล่อยสารพิษ ที่ สัตว์ที่ก่อนจะถูกฆ่ามันปล่อยออกมานะครับ แต่ว่าคนพวกนี้ครับลืมควบคุมสติปล่อยให้อารมณ์ร้ายเกิดขึ้น ทุกครั้งที่อารมณ์ร้ายเกิดขึ้นสารทุกข์ก็เกิดเต็มร่างกายเหมือนกินวัวทั้งตัว เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึง การ ยับยั้งชั่งใจของมนุษย์เนี่ย มีหลายหลาย หลายหลายคนเลยนะครับ ที่ไม่สามไม่ยับยั้งชั่งใจเพราะอะไร เพราะสมองส่วนสัตว์ สมองส่วนสัตว์แต่เดิมเนี่ยครับ มันมีแค่นี้ครับ นะ มันมี แล้วร่างกายสร้างสมองส่วนนี้ไว้เพื่ออะไรเพื่อให้มันรู้จักคิด ที่จะดำรงชีวิตเผ่าพันธุ์ได้วิธีจะดำรงชีวิตเผ่าพันธุ์ให้ได้ก็คือหนึ่ง จะต้องหากินได้หิวหาอาหารได้ รู้จักหลบพยัน พยันอันตราย นะครับ เวลามันร้อนต้องรู้จักเข้าร่ม นะ แต่ว่าถ้ามันร้อนเกินไปก็ออกจากร่มออกจากถ้ำมา เวลาโกรธจะอาละวาดได้นะครับคือเจ้า สมองส่วนด้านเดิมมันสั่งอาละวาดตามสัญชาตญาณดิบเราจะเรียกงั้น พออย่างนี้ครับ การทำอย่างเนี้ย ก็จะทำลายด้วยความโกรธ แต่ว่าจะชอบของใหม่ก็อาจจะ จำใน ดอท คอม ของใหม่ด้วยการ ตามความต้องการทางเพศและสืบพันธุ์อันนี้ก็คือส่วนสมองด้านเดิมด้าน ดั้งเดิมที่ทำให้ นะครับตรงนี้จำไว้นะครับชอบก็จำไว้แล้วค่อยหาใหม่ให้เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ก็กลับมาสมองส่วนส่วนดั้งเดิมของสัตว์เนี่ยครับตรงนี้ครับ เรียกว่าไฮโปทาลามัส ฮะ ไฮโปทาลามัสก็ส่วนใต้ไฮโปนั่นแหละนะครับ มี growth hormone เป็นตัวหลักในการสร้างภูมิต้านทานนะ ทีนี้เอามาดูตรงนี้ครับ สมองสมองมนุษย์มีการพัฒนาสมองส่วนหน้าส่วนหน้าคือส่วนนี้ครับ frontal lobe เนี่ยครับ frontal lobe เนี่ยครับ เป็นส่วนป้องกัน สัญชาตญาณดิบของมนุษย์ ก็คือไม่ให้ เจ้า มนุษย์สองหน้า ของผู้คน มาเอาของที่ทำลายสุขภาพมาขายอยู่ในเขตด้วยนะครับ จิตที่สงบจิตที่คิดดีๆจะกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองสร้างโกรทฮอร์โมน ฮอร์โมนตัวนี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหาย สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายป้องกันเชื้อโรคและแบค